ดูนะนี่ นี่ ตรงนี้ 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 เดี๋ยวจะให้บอยดูตรงนี้เลย ที่เก็บเงินน่ะนะ ที่เก็บเงิน ที่บอยถ่ายอ่ะ นี่ ที่เขมรน่ะ ที่ประเทศไทยตรงเนี้ย อีก 500 เมตร แต่ว่าเขาไม่อวด ก็บอกแล้วบอย เขาไม่อวด ประเทศนี้เขาไม่อวดกัน นี่นะ ด่านเก็บเงิน โอ้โห ดูข้างบนก็มีป้ายโฆษณาใหญ่ๆ นู้น โอ้ มี Easy Pass มีอะไรด้วยหมด อัตโนมัติ มีหมดเลยบอย โอ้โห สวยงามจริงๆ เลย เนี่ย
โอ้ เต้า Let's go กลับแล้วเปิดให้วะ ตะมกติด ตอนเราเซ็นเซอร์ไป Easy Pass Easy Pass นะ 3 วัน 3 คืนเลยพวกมึงนะ วันนี้ได้กลับสักที แม่งกว่าจะเสร็จ ขึ้นทางด่วนละ เจอกันที่พนมเปญ เอ้ย บรรยากาศดีนะพวกมึง นี่นะ เออ ถนนบ้านกูเองนะ เนี่ย เห็นไหม มีทุ่งนา มีต้นตาล ต้นโตนดนะ แล้วก็ภูเขา เออ ดีนะ บรรยากาศ โอ้โห น่าพักผ่อนว่ะ นะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะพาเมียมาฮันนีมูนนะ เห็นไหมพวกมึง นะ ก็พอจะมีอยู่นะ ถนนดีๆ แบบเอาไว้ให้รถขับอย่างเงี้ยนะ
โอ้ บอยเอ้ย ทางด่วนประเทศไทยอยู่อย่างนี้นะ ทางด่วนเขา อยู่ข้างบนว่ะ โอ้โห ดูนี่ บนฟ้าเลยเนี่ย นี่ทางด่วนลอยฟ้ามีหรือเปล่า แหม เห็นบอยอวดทางด่วนนะ อันนี้ โอ้โห นี่บนฟ้าลอยฟ้าทางด่วนประเทศไทย โอ้ อยู่ข้างบนมีตึกสวยๆ ว่ะบอย ตึกสวยๆ บอยเอ้ย ดู โอ้ย โอ้ ประเทศไทย โอ้ เขาไม่อวดนะบอย เขาอวดให้ ไม่ใช่ไง คนไทยเขาไม่ขี้อวด ขออวดซะหน่อยแล้วกันนะ โอ้ รถ ดูรถบอยเอ้ย โอ้โห ดูรถ ว้าว นี่ นี่คือประเทศไทยนะบอย นี่ ดูถนนเขาสิ ขนาดอยู่ข้างบนเนี่ย หกเลนนะ ถนนเขา ถนนลอยฟ้าหกเลนน่ะ โอ้โห แม่ มันขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ ดูรถเขา โอ้โห อ๋อ สุดยอดจริงๆ บอยเอ้ย เนี่ย ที่เก็บเงินก็มีอยู่ข้างบนด้วย นู่น อันนี้ข้างบนแล้วมีข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะ มีสามชั้นนะ ถนนเขา โอ้โห บอยเอ้ย ไงไหม เขมรจะมาอวดใส่ไทยไม่ได้นะบอยเขมรก็จะอวดใส่ลาวน่าจะได้อยู่ มาอวดใส่ไทยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอยไม่ถูกไม่ถูกทำงั้นไม่ถูก นะ เนี่ยดู นี่ มีรถไฟฟ้าอีก มีถนนข้างบนอีกโอ้โห ตึก อ้าวดูสิ ตึกก็สวยสวยป้ายโฆษณาก็สวยสวย นอน ว้า โธ่บอยเอ้ย เนี่ยโอ้โห นี่ป้ายบอกทางบอย ถ่ายแบบยาวๆเลยไม่ใช่ถ่ายสั้นๆแบบบอยนะ บอยถ่ายแล้วแค่ นาทีเดียวอย่างเงี้ยโอ้ก็ใช่ดิตรงที่มันสวยๆก็ถ่ายมา อันนี้ไม่รู้จะตรงไหนก็สวยหมดอะในประเทศไทย เนี่ย โอ้ดูดิ โอ้ ดาราก็สวยอย่างกับนางฟ้าเลยเนี่ยดูดิบอยเอ้ย โอ้ ดูนะนี่นี่ตรงนี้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 เดี๋ยวจะให้บอยดูตรงนี้เลยที่เก็บเงินนะ ที่เก็บเงิน ที่บอยถ่ายอ่ะ นี่ ที่เขมรอ่ะที่ประเทศไทยตรงเนี้ย อีก500 เมตร เก็บค่าผ่านทางนะ ตรงนี้โอ้โหดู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  ดูเนี่ยอ้าว อะไรมันจะสวยขนาดนี้เนาะ โอ้ยดู มองไกลๆมีธงชาติไทยด้วยนั่นนะสวยด้วยโอ้ไกลป้ายใหญ่มาก ธงชาติไทยสวยงามมากนะบอยสวยงามจริงๆดูนั่นน่ะ อ้าวบอยดูเนี่ยโอ้ข้างหน้านี่เป็น รถเบนซ์นะประเทศไทยนี่ ใช้คำว่าเกลื่อนถนนเลยกันถ้าเบนซ์ถ้า BM เนี่ย นะ แต่ว่าเขาไม่อวดก็บอกได้บอยเขาไม่อวดประเทศนี้เขาไม่อวดกัน นี่นะด่านเก็บเงินโอ้โห ดูข้างบนก็มีป้ายโฆษณาใหญ่ๆนู้ โอ้มี Easy Pass มีอะไรด้วยหมดอัตโนมัติมีหมดเลยบอยโอ้ สวยงามจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห เงินสดตรงนี้ ออกมาจาก ตรงนั้น ต่อให้บอยดูต่อเลยยาวๆเนาะ โอ้โห นี่ประเทศไทยบอยเอ้ย โอ้ยมีปั๊มเนี่ย มีจุดพักรถด้วยนี่ทางด่วนนะเนี่ย ทางยกระดับ ไม่ใช่ด่วนธรรมดานะบอยทางลอยฟ้า โอ้นี่ ว้าว อ๋อ โอ้โห ดู ดู เนี่ย คือแบบ นี่คือความศรีวิไลนะ หันไปทางไหนก็สวยงามไปหมดอะแล้วสะอาดสะอ้านบ้านเขา โอ้ ฝุ่นเนี่ยเหมือนไม่มีฝุ่นอะ เหมือนไม่มีฝุ่นอะโอ้โห บอยเอ้ย เนี่ย ฮาโธ นี่ อ๋อ ยาวๆเลยอะ ถนน ยาวแค่ไหนก็ไม่สุดเนาะ เรื่องความสวยงามเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนี้ คือถนนประเทศไทยเนี่ย ไอ้ข้างล่างไง ไม่รู้กี่เส้นต่อกี่เส้นนะข้างบนเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ มันสุดๆ นี่ เอาง่ายๆถ้าบอยจะอวดเนี่ยให้มันมีทางยกระดับก่อนสักเส้นหนึ่ง ก็อาจจะพออวดได้บ้างแต่ว่าอย่าเทียบเลย เทียบไม่ได้นะเทียบไม่ได้มันต่างกันมากมันต่างกันเยอะ โอ้ดู อ๋อสวยงามจริงๆเลย อันนี้ทางยกระดับนะถ้าเป็นมอเตอร์เวย์เนี่ย ที่แบบว่าทางบนภาคพื้นนี่ยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหดูดิ อันนี้มันลอยฟ้ามันอยู่บนฟ้าน่ะถนนตรงเนี้ย อ้าวโอ้โห ดู มีวัดด้วยนะบอยวัดก็สวยสวย ดูเสาไฟสิ เสาไฟส่องสว่างตอนกลางคืนเนี่ย โอ้โหสวยงามมาก โอ้ยดูดิ ถ้าบอยมาเห็นแล้วว้าว เผลอๆไม่กล้าถ่ายไอ้ถนนเขมรลงให้คนไทยดูนะ ถ้ามาเห็นถนนประเทศไทยแล้วน่ะ เอาบอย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 เนี่ยข้างบนมีนี่ด้วยนะ อันนี้ก็ทางด่วนลอยฟ้าเนี่ยข้างบนมีรถ ไฟด้วย ลอยฟ้าอีกนั่นน่ะ โอ้ย แซงรถไฟ โอ้ย รถไฟเขาจะเข้าสถานีเขาจะช้าหน่อย เห็นไหม เขาชะลอ โอ้ย นะบอยนี่แถมให้บอยเลยเนี่ย ตรงเนี้ย ตอนแรกว่าจะอวดแค่ถนนนะเนี่ย ที่บอยอวดก็อวดให้ ไม่อวดหรอก เอาไปคืน เอาให้บอยแบบว่าดูซะหน่อยนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นบอยเอาถนนมาอวด เอามอเตอร์เวย์ของเขมรมาอวด ก็เลยเอาอวดให้หน่อย เพราะคนไทยเขาไม่อวดไง คนเราอวดแทนแล้วกันนะ เอาไปให้ดูแล้วกัน เอาไปให้ดูนะ โอ้ นี่ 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 โอเค บอย ก็ถือว่าพอสมควรละ ก็ไกลมากแล้วเนี่ย ก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ มีอีกเยอะนะ อวดมาเหอะ มีอีกเยอะ จะเอาแค่ไหน เรื่องความสวยงามอ่ะ ขอให้บอกประเทศไทยเถอะนะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่รู้บอยจะเอาอะไรมาอวดอีก ค่อยว่ากันไปนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับผม